สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้อาจารย์นวลวรรณมาให้เคล็ดลับดีๆในเรื่องการเป็นนายของอารมณ์ตัวเองนะคะ เพราะถามว่าจริงๆอะค่ะเราจำเป็นจะต้องคุมอารมณ์ของเราให้อยู่ เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ จิตใจของเราอะค่ะ มันอยู่ที่การ control อารมณ์เนี่ย ถ้าเรา control อารมณ์เราได้นะ ทุกอย่างอยู่ในกำมือเรา ไม่ว่าสิ่งใดๆจะเกิดขึ้น ถ้าเราไม่สามารถเราไม่หวั่นไหวไปกับมันนะคะคงอารมณ์ของความสุขได้เสมอเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตดี หรือคิดอย่างนี้ก็ได้ค่ะเพื่อนๆ คือทุกสิ่งทุกอย่างของวันนี้มันก็คือ มันจะเป็น อดีตมันก็คือผ่านไปแล้วใช่ไหมปัจจุบันวันนี้คือตัวที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้องคงอารมณ์ของความสุข ต้องเป็นนายของอารมณ์ตัวเองให้ได้ แต่ถามว่า ยากไหมไม่ยากง่ายไหมไม่ง่าย แต่เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เรามีสตินั่นนะคะ ตัวสติเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ทำให้เรา control สิ่งต่างๆได้ดีนะคะ มันจะเกิดได้ยังไงทำสมาธิอีกแล้วค่ะเพื่อนค่ะ สมาธิช่วยได้ค่ะ สมาธิมันทำให้เรารู้เท่าทันความคิดรู้เท่าทันอารมณ์ คือบางทีอะค่ะ พอเรารู้สึกว่าเอาละเริ่มละของเริ่มจะขึ้นใช่ไหม ต้องหาตัวมาแบบ เอ้ย ไม่ได้ต้องหยุดเพราะว่าอะไร เพราะเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะที่อาจารย์ก็บอกทุก ๆ ครั้งเหมือนกันว่า กระแสความคิดกระแสของอารมณ์ต่าง ๆ ตรงนี้มันเป็นคลื่นของพลังงานนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆเคยเล่นไหมคะตอนเด็กๆอาจารย์เคยเล่นที่ว่าเราเอากระป๋องอะ มาสองข้างแล้วก็ขึงเชือกกัน แล้วก็เราก็คุยกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเป็นโทรศัพท์อย่างนั้นอะนั่นนะคะคือมันเป็นคลื่นของพลังงานถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเช่นกันค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เราส่งอารมณ์บวกๆอารมณ์ลบๆออกไปนะคะ สิ่งที่จะสะท้อนกลับมาหาเรามันก็คือเป็น เรื่องของความคิดลบหรือว่าอะไรต่างๆที่อารมณ์ไม่ดีมันก็จะย้อนกลับมาหาเราเหมือน เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เรารู้สึกว่าอารมณ์เราขุ่นมัวปุ๊บเราต้องรีบแทนที่รีบตัดด้วยสิ่งที่เป็นเรื่องของความสุขเข้ามา ตรงนี้ค่ะจะทำให้เราอะค่ะชีวิตเราอะค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้น เราต้องทำปัจจุบันของเราณวันนี้นะคะ ให้เป็นวันที่มีความสุข ถึงไม่สุขก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพยายามไม่ส่งกระแสลบๆออกไปนะคะ ให้รู้สติมีสติรู้ตัวนี่แหละค่ะ คือเรื่องที่สำคัญแล้ว คือสมมติว่าเอาง่ายๆนะ ขับรถมาปุ๊บมีคนปาดหน้า อยากจะด่ามากเลยสงบเงียบเลยค่ะ ไม่พูดออกมานะคะ เพราะบางทีเวลาเราพูดบอกเราว่าเขาออกไปนี่มันเป็นกระแสลบๆออกไป แล้วมันจะสะท้อนกลับมาหาเราเพราะเมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เราเริ่มต้นเช้าวันใหม่นะคะ ด้วยความรู้สึกที่อารมณ์ที่แย่ๆขุ่นมัวนะ แล้วทั้งวันนั้นนะคะ มันจะมีเรื่องราวต่างๆนะคะ มาให้เราต้องหงุดหงิดรำคาญใจ แต่เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เราเริ่มต้นวันนะคะ ด้วยความรู้สึกดีๆ มีความสุขปุ๊บนะ ทั้งวันนะคะ เราจะทำอะไรด้วยแบบ happy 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 มันจะเข้ามาหาเรานะคะเหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอะค่ะ อยากจะไปขายของลูกค้าใช่ไหม เราก็ต้องคิดภาพเลยว่าเนี่ย เดี๋ยวเราไปปุ๊บนะโน่นนี่นั่นด้วยความสุขนะ ว่าเดี๋ยวเราตรงเนี้ยเราจะขายของได้ดีมากเลยนะ ที่เราออกไปเปิดร้านเนี่ยร้านเราจะมีคนมาแบบเต็มเลยนะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามอะค่ะ ที่เราเริ่มต้นด้วยอารมณ์แบบหงุดหงิดโน่นนี่นั่นพร่ำบ่นขึ้นมานะ วันนั้นนะคุณสังเกตดูอะ ขายของไม่ค่อยดี อ่ะเนี่ยค่ะมันเป็นเคล็ดลับเล็กๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคงอารมณ์ของเราได้ด้วยความสุขนะแล้ววันนั้นทั้งวันนะคะจะเป็นวันของความสุขค่ะต้องพยายามใช้สติคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะคะโอเคค่ะก็ต้องขอบคุณขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจอาจารย์นะคะที่ inbox เข้ามาถ้ามีปัญหาอะไรก็สามารถ inbox มาได้ที่เพจแก้ปัญหาชีวิตด้วยพลังจิต by อาจารย์นวลวรรณนะคะ โอเคค่ะงั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย